ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ น้ำผึ้งที่ผลิตขึ้นมาเอง น้ำผึ้งมีประโยชน์ กินแล้วชุ่มคอ ช่วยรักษาโรคได้เยอะแยะมากมาย ไปชมขั้นตอนการติดตั้ง บ้านของผึ้งกันเลยครับเพื่อนๆ คนพร้อม อุปกรณ์พร้อม ไปกันเลยครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับเพื่อนๆ ต้องหาทำเลที่เหมาะสมที่คิดว่าผึ้งจะเข้ามาอยู่ในรังของเรานะครับ ต่อไปก็มาดูอุปกรณ์ที่เราเตรียมกันมาเลยครับเพื่อนๆ พร้อมแล้วจะรออะไร ไปลุยกันเลยครับเพื่อนๆ ลุยโลด การติดตั้งไม่ยากเลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ วางกระเบื้องทำเป็นหลังคาเผื่อฝนตกให้หน่อยครับเพื่อนๆ
เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมารอลุ้นกันเลยครับว่าผึ้งจะเข้ารังของเราไหม
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ